หนูอะชื่อไก่ ใครๆก็เรียกหนูว่า
ไอ้น้า
น้องเหน่อครับ
บ้าเปล่าเดินกลางแดดเนี่ย
มาคิดคิดดูแล้ว มันก็เหมือนจะเป็นการบูลลี่ทางอ้อมเหมือนกันเนาะ ก็อย่าคิดดิ ชีวิตอะมีครั้งเดียวนะเว้ย อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะชอบใครก็ชอบ เนี่ย พี่หอย นักบอลโรงเรียน ขาว ยาว ใหญ่ กล้ามเป็นมัดมัด
จะตีนั้น
ให้พี่ช่วยไหมครับน้องเนย
ช่วยไกลไหม
โอ้น้องเหน่อคนอุตส่าห์มาช่วยทำไมพูดจาสุนัขไม่รับประทานแบบนี้จ๊ะ
พูดเหน่อแบบนี้ใครอยากเป็นแฟนวะ
โอ้ยโอ้ย
ส่วนเนี่ยพี่กิฟต์ดีดโรงเรียน สวย รวย เก่ง พี่หอยมันยังชอบอยู่ด้วย เหมาะสมกันชิบ
พี่หอย พี่หอย เฮียพี่หอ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 ยเฮียพี่หอยไปแล้วพี่หอย
พี่หอยฟื้นแล้ว เป็นไงบ้างคะกิฟเป็นห่วงแทบแย่
ขอบคุณมากนะกิฟ
แม่งทำไมถึงเป็นพี่กิฟตลอดเลยวะ ทางทางนี้ก็เป็นคนช่วยแท้ๆได้ แม่งก็ทำให้แม่งรู้แล้วรอดไปเลย พี่หอย หนูชอบพี่
เฮ้ย
ทำไม ไง
ไม่ได้มาเรื่องใช่เหรอครับว่าทำไมต้องมานั่งเป็นหมาหอยตรงนี้ด้วย
ผมไปบอกชอบครับ
แล้วตอนไปบอกอะไปบอกเขาว่าไง
พี่หอย หนูชอบพี่
พี่ไม่ได้ชอบเหน่อ พี่ชอบกิฟ
เออ พี่ว่าน้องเหน่อต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าไม่ได้มาแกล้ง
ไม่เชื่อก็ตามใจ
เออเดี๋ยว จะต้องทำไงอ่ะ
พี่ว่าต้อง search หาวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้น้องเหน่อแล้วแหละ
อันแน่น้องเหน่อสวยขึ้นนะเนี่ยสนใจกับกับพี่ไหมจ๊ะหรือว่าจะกลับกับไอ้หน้าอ่อนนี่
กูว่าไอ้หน้าอ่อนเนี่ยต้องโดนสักหมัดสองหมัดละมั้ง
เอ้ยใจเย็นเปียกน้องพี่แถวนี้ถิ่นเราไงก็สบายสบายอยู่แล้ว
ได้เลยพี่มังคร
เออเออเออ
เฮ้ย
หาเรื่องวะ
พี่หอย พี่หอยพี่หอย ไอพี่หมู เมื่อวานไก่มีเรื่องกับพวกนักเลงทำไมไก่ไม่เป็นไรเลยวะ
ก็คนที่ช่วยมึงไว้อะก็คือคนใกล้ตัวมึงนี่แหละ
ไอพี่หมู ตอนนี้ไก่รู้แล้วว่าคนที่ควรรักมากที่สุดอะก็คือคนในครอบครัวของตัวเอง เข้าใจมากนะเว้ยพี่หมู
มึงมาขอบจงขอบใจอะไรมึงเพ้อเจ้อแล้ว
พี่หมูไม่ได้ช่วยไก่จากพวกนักเลงหรอ
คนที่ช่วยอ่ะ มันคือไอ้ฉลามนู่น คนที่ช่วยมึงไว้น่ะ
ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ
พี่ก็แค่อยากดูแลน้องเหน่อ แล้วอีกอย่าง หนูไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะแค่นี้ก็น่ารักสำหรับพี่แล้ว รู้ไหมตอนที่หนูพูดเหน่อโคตรน่ารักที่สุดในโลกเลย
บ้าซื้ออะไรตอนนี้เดี๋ยวต่อยเลย
น้องเหน่อรอพี่ด้วย